คือตอนแรกอะสารภาพว่าทำงานไป เอ่องาน วิฟ ครั้งแรก วิฟ เอเชีย ครั้งแรกอะค่ะทำไปจนจะจะจะ onsite งานจะจัดงานอยู่แล้วอะยังไม่รู้เลยว่าภาพงาน exhibition มันคืออะไรอะเพราะว่าเราใหม่มากๆกับธุรกิจนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
พอมาเห็นวันแรก ลงมาเหมือนแบบจำได้ว่าตอนนั้นจัดที่ไบเทคชั้นสอง
ครับ
วิ่งขึ้นไปเช็คห้องเอ่อประชุมสัมมนาว่าเรียบร้อยไหมแล้วลงมาถึงปุ๊บตอนนั้นประมาณแปดโมงเช้าอะแต่ว่าคนแน่นมากแล้วมีแต่ฝรั่งแบบเต็มงานเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันเกิดขึ้นแล้วใช่ไหมไอสิ่งที่กำลังจัดที่เขาพูดว่างานมันดีคนมันเยอะ เหมือนคนก็จะชมตลอดว่าเออเราทำงานแบบนี้ได้ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาเห็นภาพเองจริงๆมันก็ภูมิใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เอ่อพอช่วงที่เราจัดงานในช่วงสิบกว่าปีที่ผ่านมาค่ะงาน วิฟ เอเชีย ก็โตแบบก้าวกระโดด
ครับ
โตแบบ สามสี่ เท่าเราจะมีงาน วิฟ หลายๆที่อะไรเงี้ยตอนนี้ วิฟ เอเชีย คือลูกค้าพูดว่าเป็น วิฟ ที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็เขาชอบมามากที่สุดเนี้ยเราก็ภูมิใจแล้วก็นอกเหนือจากนี้เราก็มีเริ่มมีทีมงานที่ค่อนข้างใหญ่ขึ้นทีมเขาก็เติบโตมาพร้อมกับเราเราก็จะภูมิใจเหมือนเราก็ส่งลูกสู่ฝันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ